สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม ได้มาหาพ่อนะ นี่ มารีวิวรถหน่อยนึง พ่อแม่ลูก เออพ่อแม่แล้วก็ลูก เหมือนจะลูกจะตัวโต เออลูกกินเยอะ ลูกอ้วนๆหน่อย อันนี้ลูกชาย เดี๋ยวสักครู่ กำลังจะเดินทางครับ อันนี้รถลูก อันนี้พ่อ พ่อรถรับส่งนักเรียน เมื่อก่อนผมก็ขับกับพ่อนี่แหละ รถรับส่งนักเรียน ส่วนอันนี้แม่ พ่อ อันนี้แม่มาด้าน้อย แต่มาด้าน้อยคลาสสิกนะ มาด้าน้อยอันนี้ชอบ มีคนมาถามซื้อต่อแล้วด้วย ล็อก เออเป็นมาด้าน้อยที่แบบ ผมจำรุ่นไม่ได้อะ เปิดได้ป่าวะเฮ้ยเปิดได้เปิดได้ <laughs> แบ๊วมากเลยข้างในไม่ได้แต่งอะไรเลย มีแคป แคปเล็กๆ เดี๋ยวค่อยแต่ง เดี๋ยวมีตังค่อยแต่ง เพราะไปแต่งเอาตังไปแต่งรถลูกหมดละ อันนี้แม่ก็มาขายขนมครับ แม่ขายขนมอยู่ตรงนู้น พ่อแม่ลูกเหลือแต่รถน้องสาว น้องสาวเหรอ มอไซค์ครับ <laughs> น้องตัวเล็กมอไซค์ นี่ฮะ อันนี้รถรถแม่ก็ เมื่อกี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะเลย มาดูร้านขนมของแม่ดีกว่า มีเคปรถตู้แล้วก็กาแฟตะเมิน
ขอโทษนะคะกาแฟเอาแบบไหนดี
<laughs> เอาเข้มเข้ม เอาเข้มเข้มรับผูกมาเจ้า
เอาเน็ตนะคะ
เอาแบบรับผูกมาเจ้าน่ะ <laughs> นี่ฮะ แม่กำลังชงกาแฟอยู่ อยู่ที่เจ้าพ่อประตูผาครับ ดูใหญ่เลย
เอาอะไรเขาเนี่ยทุกป่ะ
แค่นี้นะครับ แวะมาเที่ยวร้านแม่ผมด้วย